ฟุตบอลลาลิก้าลีกของประเทศสเปนประจำฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ก็จะกลับมาเปิดฉากกันอีกครั้งในคืนวันพฤหัสบดีที่ 15 สิงหาคมนี้นะครับ วันนี้ Mrdonutza Football ก็ถือโอกาสพาทุกท่านไปที่ประเทศสเปน ไปชม 20 สนามของทั้ง 20 สโมสร ที่จะใช้ฟาดแข่งกันในศึกฟุตบอลลาลิก้าลีกของสเปนประจำฤดูกาลนี้ แต่ละสนามจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้าง มีความจุผู้ชมมากน้อยเพียงใด และเริ่มใช้งานมาตั้งแต่เมื่อไหร่ โดยจะขอไล่เลียงจากสนามที่มีความจุน้อยที่สุด ไปหาสนามที่มีความจุมากที่สุด ไม่รอช้าไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ 20 ครับ Estadio Municipal de Butarque สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของเลกาเนส ทีมน้องใหม่ที่ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาในฐานะแชมป์เดอะเซกุนดาดิวิชั่นเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยสนามแห่งนี้ครับมีความจุอยู่ที่ 12,450 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1998 อันดับที่ 19 Estadi Montilivi สนามนี้เป็นรังเหย้าของสโมสรกิโรนา มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 13,400 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1970 อันดับที่ 18 El Campo de Fútbol de Vallecas สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของราโยบาเยกาโน มีความจุผู้ชมครับอยู่ที่ 14,708 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1976 อันดับที่ 17 Estadio Coliseum สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของเกตาเฟ่ โดยมีความจุผู้ชมอยู่ที่ 16,500 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 1998 อันดับที่ 16 Mendizorrotza สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของเดโปร์ติโว อลาเบส มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 19,840 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1924 มาต่อกันที่อันดับที่ 15 เอสตาดิโอเดลาเซรามิกา สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของสโมสรบียาร์เรอัล มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 23,008 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1923 อันดับที่ 14 เอสตาดีมายอร์กาซอนโมอิกส์ สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของมายอร์กา มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 23,142 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1999 อันดับที่ 13 ครับ เอสตาดิโอเอลซาดา สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของโอซาซูนา โดยมีความจุผู้ชมอยู่ที่ 23,576 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1967 อันดับที่ 12 ครับ เอสตาดิโอโคเซซอริลา สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของสโมสรเรอัลบายาโดลิดทีมน้องใหม่อีกหนึ่งทีมที่ได้เลื่อนชั้นขึ้นมา สนามแห่งนี้ครับมีความจุผู้ชมอยู่ที่ 27,618 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1982 อันดับที่ 11 เอสตาดิโออาบันกาบาเลโดส สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของเซตาบิโก มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 29,000 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1928 และเราก็เดินทางมาถึงท็อป 10 กันแล้วนะครับ อันดับที่ 10 เอสตาดิโอเดกลานกรานาเรีย สนามแห่งนี้ครับเป็นรังเหย้าของลาสพามาส โดยมีความจุผู้ชมอยู่ที่ 31,250 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 2003 อันดับที่ 9 ครับ เรอาเลอารีนา สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของเรอัลโซซิดาด มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 39,500 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1993 อันดับที่ 8 Stage Front Stadium สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของเอสปันยอลทีมน้องใหม่ทีมสุดท้ายครับที่ได้เลื่อนชั้นขึ้นมา โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 40,000 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 2009 อันดับที่ 7 เอสตาดิโอ รามอน ซานเชส ปิชควน สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของเซบียา มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 43,883 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1958 อันดับที่ 6 ครับ เอสตาดิโอ เดเมสตายา สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของบาเลนเซีย โดยมีความจุผู้ชมอยู่ที่ 49,430 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 1923 เราเดินทางเข้าสู่ top five กันแล้วนะครับ อันดับที่ 5 ซานมาเมส สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของแอตเลติกบิลเบาโดยมีความจุผู้ชมอยู่ที่ 53,289 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 2013 อันดับที่ 4 ครับ เอสตาดิโอโอลิมปิกลุยส์คอมปานีส สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าชั่วคราวของบาร์เซโลนา โดยมีความจุผู้ชมอยู่ที่ 55,926 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1929 โดยบาร์เซโลนาครับจะใช้สนามแห่งนี้แค่ครึ่งฤดูกาลแรกเท่านั้น ส่วนในครึ่งฤดูกาลหลังจะกลับไปใช้สนามแคมป์นูนที่มีการทุบก่อสร้างใหม่ อันดับที่ 3 เอสตาดิโอเบนิโต บียามาริน สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของเรอัลเบติส มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 60,721 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1929 อันดับที่ 2 เซมิตัส เปโตรโปริตาโน สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของแอตเลติโกมาดริด โดยมีความจุผู้ชมอยู่ที่ 70,460 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 2017 และสนามที่มีความจุผู้ชมมากที่สุดในฟุตบอลลาลิกาลีกของสเปนประจำฤดูกาลนี้ครับ ก็คืออันดับที่ 1 เอสตาดิโอซานติอาโกเบอร์นาบิว สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของเรอัลมาดริด โดยมีความจุผู้ชมอยู่ที่ 80,000 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1947 โดยสนามแห่งนี้มีการปรับปรุงล่าสุดปีนี้นี่เอง ว่ากันว่านี่คือสนามบอลสุดไฮเทคที่สุดแห่งยุคเลยก็ว่าได้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ 20 สนามของทั้ง 20 สโมสรที่จะใช้เป็นสังเวียนในการฟาดแข้งฟุตบอลลาลิก้าลีกของสเปนประจำฤดูกาล 2024 ถึง 2025 นี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ทุกท่านคิดว่าสนามไหนสวยที่สุด ชอบสนามไหนมากที่สุด หรือใครเคยไปสัมผัสสนามไหนมาแล้วบ้าง ก็คอมเมนต์เล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันใต้คลิปนี้เลยนะครับ หากใครต้องการจะให้ Mrdonutza Football พาไปทัวร์ stadium ลีกไหนประเทศไหนก็คอมเมนต์ขอกันมาได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ หวังว่าทุกท่านจะชอบคลิปนี้นะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
หากท่านผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ